คุณกำลังรับฟังรายการ ทูเดย์ ภูเก็ตนะคะ สนับสนุนรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนรด.จังหวัดภูเก็ต FM 102.25 MHz ออกอากาศบนเขารังอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ สนใจลงโฆษณาในรายการ ทูเดย์ ภูเก็ต ติดต่อได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 607 8219 ค่ะ คุณผู้ฟังที่เคารพคะความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นะคะกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ประชาชนคนไทยค่อนข้างหดหู่ใจกับเหตุการณ์ปัญหาพิพาทชายแดนไทยกัมพูชายืดเยื้อมา2เดือนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม 2568 ไม่มีใครเชื่อนะคะว่าจะลุกลามบานปลายจนมาถึงขั้นต้องใช้กำลังทหารตอบโต้สู้รบประเทศเพื่อนบ้านจากฟางเส้นสุดท้ายทหารไทยลาดตระเวนไปเหยียบกับระเบิดอีกครั้งที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีได้รับบาดเจ็บขาขาด1นายบาดเจ็บ5นายวันพุธที่ 23 กรกฎาคมรัฐบาลแพทองธารเรียกทูตไทยกลับจากพนมเปญเป็นการด่วนและขับทูตกัมพูชาออกภายใน 48 ชั่วโมงเช้าตรู่วันพฤหัส 24 กรกฎาคมทหารกัมพูชาได้เริ่มเปิดฉากยิงอาวุธนานาชนิดเข้ามาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์พร้อมยิงถล่มจรวด BM-21 เข้ามาตกในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกองทัพไทยทั้ง4เหล่าทัพบก.เรืออากาศตำรวจจำเป็นต้องเปิดฉากปกป้องอธิปไตยและพลเมืองชาวไทยให้ได้รับความปลอดภัยหลังจากทหารกัมพูชาระดมยิงถล่มจรวด BM-21 หรือ BM-21 แบบไร้ทิศทางไม่สนเป้าหมายในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์สร้างความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ให้กับพลเรือนไทยโดยไม่สนสายตาชาวโลกตั้งแต่นำทุ่นระเบิด PMN2 มาใช้ละเมิดสัญญาออตตาวาพร้อมยังนำอาวุธหนักจรวด BM-21 ไปปักหลักในย่านชุมชนให้เป็นโล่มนุษย์ยิงโจมตีเข้ามาฝั่งชายแดนไทยทำให้โรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อบ้านเรือนประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนชราและอีกมากมายเสียชีวิตแบบน่าสลดหดหู่ต้องอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงชายแดน7จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดตลอดการปะทะแบบต่อเนื่อง5วันนะคะตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ถึงแม้ประเทศจะเผชิญมรสุมวิกฤตปัญหาความมั่นคงชาติครั้งใหญ่มีเพียงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีถือว่าโชคดีได้ทหารมืออาชีพไม่ประมาทสถานการณ์เตรียมพร้อมมาตลอดเวลา สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน ประกอบด้วยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดปฏิบัติการยุทธบดินทร์ทั้งทางบกและทางอากาศตอบโต้ทหารกัมพูชา ปฏิบัติการยุทธบดินทร์มีแนวคิดมาจากยุทธะหมายถึงการรบหรือการยุทธ ส่วนบดินทร์หมายถึงแผ่นดิน รวมความคือยุทธการแห่งการปกป้องแผ่นดินอย่างถึงที่สุด ตอบโต้ศัตรูที่ล้ำอธิปไตยไทย โดยมี3แม่ทัพด่านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2 พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่1 พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผบ.ป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นอกจากนี้นะคะ ยังมีพลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พลตรีธีรนันท์นันทขว้างผบ.หน่วยข่าวกรองทางทหาร พลตำรวจโทนิตินัยหลังยาหน่ายผบช.ตชด.นำกำลังทหารบกทหารพรานทหารเรือ และตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมปฏิบัติการครั้งประวัติศาสตร์ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2568 แบบสมความภาคภูมิ แทนประชาชนชาวไทยนะคะ โดยมีฐานอากาศนำเครื่องบิน F-16 และเครื่องบินกริพเพน ปฏิบัติการสนับสนุนและคอยตอบโต้ทำลายเป้าหมายเครื่องยิงจรวด BM-21 หรือ BM-21 ที่เข้ามาคุกคามประเทศไทย การยิงปะทะตลอด 5 วัน 24-28 กรกฎาคม 2568 แนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราด ได้สร้างความสูญเสียทั้งกำลังทหาร พลเรือน และทรัพย์สินทั้งสองประเทศ แต่ก่อนที่ปัญหาจะบานปลาย ช่วงเย็นวันที่ 28 กรกฎาคม นายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียน ได้เชิญนายภูมิธรรม เวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรี และพลเอกฮุนมาเนต นายกกัมพูชาไปร่วมหารือแนวทางสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน จนได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข มีผลหลังเที่ยงคืน 28 กรกฎาคม แต่ทหารเขมรก็ไม่ได้ยอมหยุดยิงทันทีตามข้อตกลงนะคะ ท่ามกลางสายตาชาวไทยและประชาคมโลก มีหลักฐานชัดเจนว่าฝั่งกัมพูชาสมเด็จฮุนเซน ประธานองคมนตรีกัมพูชา และอดีตนายกคอยนั่งบัญชาการเหตุการณ์ ละเมิดแหกทุกกฎเกณฑ์ เชื่อว่าหลังจากนี้จะนำไปสู่การเรียกร้องสอบสวนอาชญากรรมสงครามตามกฎหมายระหว่างประเทศ สำหรับตัวเลขสูญเสียของประเทศไทยหลังเหตุการณ์หยุดยิงนั้นนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้สรุปข้อมูลในวันที่ 31 กรกฎาคมรายงานตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 ทหารพลีชีพ 15 นายบาดเจ็บ 177 นายนะคะ ส่วนพลเรือนเสียชีวิต 16 ศพ บาดเจ็บ 38 รายค่ะ เหล่าบรรดาผู้กล้าทุกเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจและนักรบชุดดำทหารพรานนาวิกโยธินได้ร่วมกันสร้างวีรกรรมปกป้องผืนแผ่นดินไม่ให้ใครเข้ามารุกรานเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ปฏิบัติการยุทธบดินทร์ในเดือนกรกฎาคม 2568 ได้แสดงให้สายตาชาวโลกได้เห็นว่า ประเทศไทย นี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะจะถูกบันทึกเอาไว้ให้ลูกหลานได้เล่าขานสืบต่อกันไปตลอดกาลค่ะเพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมครั้งนี้ขออนุญาตเปิดรายชื่อ 15 วีรชน ทหารกล้ายอมสละชีพปกป้องอธิปไตยแผ่นดิน ประกอบด้วยพลทหารวรัญชิตยวงสุวรรณพลสลับสายกองร้อยเครื่องยิงลูกระเบิดหนักกรมฐานราบที่ 13 กองพลฐานราบที่ 3 สิบเอกนพดลบุญเลิศพลลาดตระเวนกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 กองพลฐานราบที่ 6 สิบเอกกฤษดาน้อยโคตรพนักงานวิทยุโทรเลขกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 กองพลฐานราบที่ 6 สิบเอกจิรายุสิงห์อ้นพลลาดตระเวนกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 กองพลฐานราบที่ 6 จ่าสิบเอกธวัชชัย บุษภาลาดตระเวนปืนใหญ่ 106,006 กองพันฐานปืนใหญ่ที่ 106 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 6 สิบโทสราวุธนามสวัสดิ์กองร้อยอาวุธเบาที่1ร8001 กรมฐานราบที่ 8 สิบเอกจิรายุทธอินทุมานกองพันจู่โจมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขากองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานที่ 3 สิบเอกอมรินทร์ผาสุกกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 23 พลทหารศิรวิทย์พิมโยสุขกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 8 จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วกองพันปฏิบัติการพิเศษกรมรบพิเศษที่ 3 จ่าสิบเอกธีรยุทธศรีจุ้ยจ้ายกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 13 จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 18 ขออภัยค่ะกรมฐานราบที่ 8 พลทหารธีรยุทธกระจ่างทองกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 กรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 และสิบโทต่อพงพันดวงกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 16 ขอบพระคุณข้อมูลจากผู้พันบานเย็นค่ะ
ในนาที ที่เราหลับฝัน อุ่นใจใกล้คนรักเรา อาจจะเป็นนาทีเดียวกับเขา หนาวลงกลางดินกลางทราย ในนาที ที่เราตื่นมา รับอรุณนกกาทักทาย อาจจะเป็นนาทีโหดร้าย เขารบกันกับผู้เป็นภัยสาร รั้วของชาติ ในนาที ที่เราเพลิดเพลินเที่ยวเดินซื้อหา กับเขา อาจจะเป็นนาทีเดียวกับเขา โอดโอยบนเปล ผ้าใบ ในนาที ที่เราครุ่นคิด จะตอบแทนเรื่องนอนยังไง อาจจะเป็น นาที สุดท้าย เขาได้พลีแล้วลมหายใจ รั้วของชาติ คงใจลงที่ลมโบกพัด พลิ้วสะบัดเมื่อเพลงชาติดัง กับพวกเราที่อยู่เป็นแนวหลัง เขาสาบานจะป้องกันจนตาย กี่คนแล้วที่ทำให้ดู และที่ยังจะสู้ทำมากมาย นาทีนี้ขอเราส่งใจ ให้ทุกคนจงโชคดีมีชัย รั้วของชาติ ให้ทุก คนจงโชคดีมีชัย รั้วของชาติ ไทยได้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี
มากกว่าหน้าที่คือหัวใจและจิตวิญญาณของทหารกล้าที่มุ่งมั่นต่อการปฏิบัติทุกภารกิจเพื่อพิทักษ์ปกป้องอธิปไตยบนผืนแผ่นดินทองของไทยทุกตารางนิ้วให้รอดพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบมาร่วมกันส่งกำลังใจและอ้อมกอดแห่งความห่วงใยสู่ทหารชายแดนผ่านแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเพราะความสงบสุขของประชาชนและประเทศชาติคือที่สุดแห่งการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อปกปักรักษาประชาชีเพื่อเสรีชาติชนของตนเอง
คุณกำลังรับฟังรายการ Today ภูเก็ตนะคะ สนับสนุนรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนรด.จังหวัดภูเก็ต FM 102.25 MHz ออกอากาศบนเขารังอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะรัศมีการกระจายเสียงครอบคลุมพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่และอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหรือรับฟังทางอินเทอร์เน็ตรักษาดินแดน radio.com ค่ะสนใจลงโฆษณาในรายการ Today ภูเก็ตติดต่อได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816078219 ค่ะ